สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานการเดินทางนะคะ การได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนก็ได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จนะคะ2ไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์ได้ บางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของคำว่าการรอคอยในการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ จะได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษาที่ดีเข้ามา หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษา เรียนรู้ในเรื่องของการตลาด การยิงแอดนะคะนะ การค้าขายบนโลกออนไลน์นั่นเอง Wheel of Fortune นะคะกงล้อชีวิตนะคะ เรียกว่าสิ่งดีๆนะคะ การเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยยังบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความโชคดีดวงดีด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้นะคะ จากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หรืออาจจะเรียนรู้นะคะในโลกออนไลน์นะคะ ที่กว้างขึ้นกว่าเดิม การงานมั่นคงดีนะคะ ธุรกิจกิจการเป็นไปในทิศทางที่ดี การค้าการขายไม่ถึงกับเงียบเหงาซบเซานะคะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามา มีโชคจากทางไกลนะคะ มีโชคจากออนไลน์นะคะ มีโชคจากต่างแดนด้วยนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ บางคนอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะคะนะ เพื่อที่จะนำมาปลูกบ้านสร้างบ้านนะคะ สร้างอพาร์ตเมนต์สร้างคอนโดนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ บางคนงานหยุดนะคะวันหยุดก็ไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อน อาจจะยังคงต้องทำงานอยู่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาววันอาทิตย์เป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าใครที่ไม่ได้เจอกันวันนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอยู่กันแบบเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าบางคู่นะคะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่ด้วยการงานนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่ คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ เรียกว่าอาจจะคุยกับคนในออนไลน์ คุยกับคนทางไกลนั่นเองค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์เด็กถือเหรียญนะคะนะเรียกว่าไพ่ใบนี้นะคะจะได้รับข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาหรือสิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากเด็กนะคะนะจากบริวารจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข2มีเลข0และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์ไพ่1เหรียญนะคะรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาหรืออาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินบัญชีค้าขายนะคะงานตัวเลขได้นะคะ5เหรียญนะคะได้มาก้อนใหญ่ก็หมุนไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะเรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าทุกขลาภก็ได้ด้วยเช่นกันมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเหตุให้ต้องเสียไปให้ต้องจ่ายไปแล้วไพ่5เหรียญเนี่ยไพ่บอกว่าต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์บ้างนะคะในเรื่องของการเงิน รวมถึง5เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพด้วยนะอ่อนเพลียง่ายนะคะเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะดูเหมือนสุขภาพร่างกายจะไม่แข็งแรงบางคนร้อนๆหนาวๆในช่วงนี้ระวังในเรื่องของขาเข่านะคะอาจจะมีปัญหานะคะลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้ค่ะ10เหรียญนะคะนะจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการงานมั่นคงดีนะคะธุรกิจกิจการยังเป็นไปในทิศทางที่ดีและได้รับความร่วมมือนะคะจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีหรือไพ่10เหรียญนะคะบางคนอาจจะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวนั่นเองค่ะการเงินนะคะบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอสังหาสินทรัพย์บ้านทรัพย์สินเข้ามาด้วยนะคะใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยมันมีความเหนื่อยนะเรียกว่าบางคู่นี่ลำบากมาด้วยกันทุกข์มาด้วยกันนะคะอดมาด้วยกันนะคะความรักใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันแต่ช่วงนี้ชาววันจันทร์คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะไปให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานการเงินหรือสิ่งที่คุณทำมากกว่านะคะบางคนเครียดกับหนี้สินนะคะจนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนให้กับคนรักในช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้ค่ะสุขภาพนะคะเหมือนที่บอกนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะอัศวินถ้วยนะคะจะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะช้าๆแต่มีความชัวร์นะคะเขาเรียกว่าช้าๆจะได้พร้าเล่มงามนั่นเองนะคะอัศวินถ้วยค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะค่อยๆลงมือทำไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนนะคะเรียกว่าต้องมีสตินะคะในการคิดในการกระทำในการพูดทุกๆครั้งนะคะในวันนี้ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข5มีเลข0และเลข6ค่ะชาววันจันทร์วันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะโดยเฉพาะหน้าบ้านนะคะอะไรที่มันรกมันดูเยอะแยะมากมายนะคะเก็บกวาดทิ้งไปบ้างนะคะจะเป็นการเปิดทรัพย์นะคะนะเปิดฮวงจุ้ยให้กับบ้านเปิดทรัพย์รับโชคด้วยรวมถึงโต๊ะทำงานด้วยนะคะก็ต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะปัญหานะคะจุกจิกกวนใจที่เข้ามามันก็จะได้คลี่คลายออกไปนั่นเองหรือถ้าอยากจะทำบุญนะคะแนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับขาเทียมนะคะหรือว่าเครื่องนุ่งห่มก็ได้จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคาร3ดาบนะคะ3ดาบเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจนะคะสร้างความหงุดหงิดใจนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันเกิดขึ้นด้วยนะและไพ่3ดาบเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจ3ดาบต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะโรคหัวใจนะคะหรือว่าบางคนนี่เป็นโรคปอดนะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เรียกว่าไอจามมีเสมหะอะไรแบบนั้นนะคะ3ไม้เท้านะคะการงานยังคงมีความโดดเด่นนะคะมีดวงของการเดินทางบางคนเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะใกล้ทะเลบางคนนะคะอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการเดินทางหรือรอเวลาในเรื่องของการเดินทางอยู่นั่นเองนะคะ3ไม้เท้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานโลจิสติกนะคะนะไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันนะหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะติดต่องานประสานงานได้ค่ะราชินีไม้เท้านะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งการงานวันนี้มีความโดดเด่นนะคะรวมถึงตัวคุณเองอาจจะได้แสดงความสามารถที่โดดเด่นบางคนค้าขายนะคะบางคนอาจจะอยู่กับบ้านแต่ก็ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังคงต้องคิดในเรื่องของงานยังคงต้องทำงานอยู่เลยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีบ้างตึงๆมือนะคะแต่คุณยังจัดการได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินจากทางไกลนะคะมีโชคต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะแต่บวก1ลบ1ให้ดีนะเดี๋ยวมันจะเฉียดค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นไพ่ไม้เท้านะส่วนใหญ่การเงินจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่าเรียกว่าเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้มันเงียบเหงาจังเลยนะคะบางคนนี่อกหักมาหมาดๆเลยทีเดียวนะเรียกว่าอกหักดังเปาะกันเลยทีเดียวนะคะอาจจะไปแอบรักแอบชอบแอบมองคนที่เขาไม่ได้สนใจเราหรือว่าไปแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนั่นเองหรือถ้าเป็นคนที่มีคู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นเรียกว่าคนรักของคุณเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดจังนะคะช่วงนี้เอ๊ะเขานอกใจเราไหมนะคะเขามีใครหรือเปล่านะคะความรักยังไม่ได้มีในเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นนะคะ3ดาบเนี่ยมันหมายถึงการมีปัญหากันด้วย ความคิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่เราอาจจะคิดไปเองเท่านั้นเองค่ะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะชาววันอังคาร7ดาบนะคะ7ดาบนี่อย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะ ชาววันอังคารโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน ระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกฉกชิงวิ่งราวนะคะ ถูกขโมยผลงานก็ได้นะ บางคนคิดแผนงานนะคะ ผลงานเอาไว้แต่ยังไม่ทันลงมือทำเลยนะ โดนฉกผลงานไปก่อนนะคะ ไพ่7ดาบเนี่ยรวมถึงตัวชาววันอังคารเองดูคุณมีอะไรที่มันปิดปิดบังบังลับลับล่อๆอยู่นะคะ ความลับไม่มีในโลกนะคะ เรียกว่าต้องระมัดระวังด้วย หรือถ้าในเรื่องของงานบางอย่างก็เหมือนที่บอกนะคะ7ดาบต้องรู้หลบรู้หลีก ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยค่ะ วันนี้ยังไงก็ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนิดหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข3มีเลข1และเลข7นะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธ8ไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นนะคะ การขยับขยายธุรกิจกิจการช่องทางลู่ทางในเรื่องของงานที่ดีเข้ามา หรือ8ไม้เท้าเนี่ยงานเยอะงานยุ่งนะคะ บางคนนะคะทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะ เรียกว่ามีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง ดูแลหลากหลายสาขาทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนควงกะนะคะ บางคนทำ OT นะคะ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำรากันจนดึกดื่นเลยทีเดียวไพ่เดอะมูนเนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ มีความวิตกกังวลด้วยนะ ลังเลนะคะ ว้าวุ่นสับสนไปหมดนะคะ แต่เดอะมูนเนี่ยให้ในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ บางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้ป่าช้านะคะ เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยนะคะ2ถ้วยนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น จะได้รับการสนับสนุนนะคะ การช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ สิ่งที่คุณวิตกกังวลอยู่จะมีที่ปรึกษานะคะ มีคนเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ชี้ช่องทางชี้ลู่ทางสิ่งต่างๆให้คุณนั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะการค้าการขายอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทาง หรือถ้าใครการเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่หรือจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย2ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ ดูแล take care นะคะ ให้กำลังใจกันดี แต่อาจจะมีบ้าง The Moon นะ หึงหึงหวงหวงระแวงกันน้อยใจกันงอนกันนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนมากกว่านะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะกำลังแอบรักแอบชอบคนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนะคะ กับตัวคุณอยู่นะคะ เรียกว่าแอบรักเขาอยู่ข้างเดียวนั่นเองค่ะ สุขภาพช่วงนี้อาจจะมีบ้างอาการวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนนอนดึกดื่น บางคนตื่นแต่เช้ามืดนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะกงล้อนะคะ กงล้อชีวิต กงล้อโชคชะตานะคะ โอกาสสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเวียนเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จ Wheel of Fortune ชีวิตใครนะคะ จากที่ตกต่ำอยู่นะคะ เรียกว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะ แต่ชีวิตใครที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในช่วงขาลงกันด้วยก็แล้วกันนะคะ วันพุธหมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญนะคะ ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะ เรียกว่าอาจจะเป็นการให้อาหารก็ได้นะคะ หรือว่าปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข 8 มีเลข 8 มีเลข 2 และเลข 0 ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัส7ถ้วย ความฝันความหวังนะคะ ไอเดียความคิดสิ่งต่างๆ การงานการวางแผนงานนะคะ เรียกว่าโปรเจกต์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยนะคะไพ่ Chariot เนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะ ต้องลุยต้องสู้ต้องทำงานนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ บางคนมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ บางคนเดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน หรือไพ่ Chariot เนี่ยนะคะ จะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเข้ามานะคะ ภาษาต่างชาติต่างประเทศ เรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามา หรือถ้าการงานเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้นนะคะนะ การลุยการสู้นะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการบุกเบิกนั่นเองนะคะ ราชินีเหรียญนะคะนะ เรียกว่าการงานมั่นคงนะคะ บางคนนี่อาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนนะคะ ต่อยอดธุรกิจต่อยอดในเรื่องของการเงิน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงทุนจะทำอะไรดีนะคะ เรียกว่ามีหลายๆอย่างที่อยากทำนะคะ ลองดูว่าตัวคุณเองมีความรู้มีความสามารถทางด้านใดบ้างนะคะ แล้วนำความรู้ตรงนั้นนะไปต่อยอดโดยการเรียนรู้หาประสบการณ์ให้กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคุณได้อีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียวนะส่วนการเงินเนี่ยราชินีเหรียญมีเงินเข้ามามีโชคเข้ามาใครที่กำลังอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ อาจจะต้องกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะ หรือบางคนการเงิน7ถ้วยนะ จะหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะ โชคลาภมีด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าความรักบางคู่นี่อยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยหน้าที่ด้วยการงานบางคนอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศอาจจะมีบ้างความเหงาเหงานะคะ บางคนนี่อาจจะมีคนแอบไปคุยนะ แอบไปแชทแอบไปส่องแชทใครแอบไปคุยกับใครในช่องแชทในช่องเฟซ IG ก็ได้นะคะ ระวังคนรักคุณจะจับได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบหว่านเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสนะอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนเจ็บหน้าอกเจ็บทรวงอกนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส ไพ่ The Empress นะคะ The Empress นี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถ้าคุณผู้ชายได้เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงได้อันนี้เรียกว่าดวงเกื้อหนุนสนับสนุนสามีนะคะ The Empress เนี่ยรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินเยอะแยะมากมายอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว ระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าพรของท่านเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข7มีเลข1และเลข3ค่ะ ต่อไปเรามาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์เด็กถือดาบนะคะ ห่วงหน้าห่วงหลังภาวะพะวงจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดี จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงดีนะคะ เด็กถือดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดนะคะ ถ้วยนะคะ อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือไพ่5ถ้วยเรียกว่าชาววันศุกร์มักจะจมปักอยู่กับคำว่าอดีตเรื่องราวเก่าๆนะคะ เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เจ็บปวดฝังใจนะคะ เรียกว่าลืมไม่ลงนั่นเอง หรือว่าบางคนอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ การงานต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องอดทน ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม แล้ววันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด ควบคุมในเรื่องของอารมณ์คำพูดตัวเองให้ได้นะคะ อย่าใช้พละกำลังในการตัดสินนะคะ ในการแก้ไขปัญหาให้ใช้สติปัญญาบางอย่างนิ่งได้ต้องนิ่งเฉยได้ต้องเฉยนะคะ เรียกว่าจะส่งผลดีให้กับตัวเรามากกว่า ยิ่งมีในเรื่องของการปะทะกันเรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้นะ สุดท้ายนะคะ ตัวเราก็อาจจะแบบทุกข์เองนะคะ อึดอัดใจเอง ในช่วงนี้บางคนเหนื่อยกับงานนะ เบื่องานอยากเปลี่ยนอยากย้ายนะคะ มองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นจะตกงานว่างงานได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรวันนี้ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่เต็มที่นะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะส่วนการเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังช่วงนี้มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงิน เรียกว่ารายรับไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายเลยทีเดียว ส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภเนี่ยไม่มีนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนลำแข้งลำขาของตัวเอง เสียเหงื่อทำงานแล้วถึงจะได้เงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันก็แล้วกันนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะคะ ที่ทำให้เกิดความน้อยใจกันงอนกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ค่ะ คนโสดวันนี้คุณยังครองความโสดอยู่นะคะ เหมือนที่บอกค่ะ คุณอาจจะกำลังรอคอยแฟนเก่านะคะ รอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่ สุขภาพนะคะ วันนี้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เช่นของแหลมของมีคมนะคะ บางคนจะปวดช่วงบ่าช่วงไหล่ตึงๆช่วงต้นคอด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์คิงไม้เท้านะคะ คิงไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ โฟกัสไปในสิ่งที่คุณทำนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองให้มากขึ้น เพิ่มความขยันให้มากขึ้น อะไรที่เราไม่รู้นะคะ ให้มีในเรื่องของการเรียนรู้สอบถามผู้รู้นะคะ ทุกๆอย่างมันมีทางออก มันมีทางแก้ไขนะคะ บางอย่างคุณคิดเองตัดสินใจเอง คิดวกไปวนมา มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเครียดนะคะ ลองมองหาดูนะ ยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับคุณอยู่นะคะ วันนี้ชาววันศุกร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กพิการ เด็กกำพร้า เด็กยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ หรืออย่างน้อยๆเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1 มีเลข5 มีเลข1 และเลข5ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Sun นะคะ The Sun เนี่ยการได้รับข่าวดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆ จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือนะคะจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากเด็กนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่า แต่สี่ถ้วยก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ เรียกว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าคาดหวัง บางครั้งอาจจะเกิดความผิดหวังได้นะคะ ไอ้สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้เท่ากับสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีมาเลยนะคะ สี่ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเจ้าระเบียบนะคะ ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะ The Star โลกส่วนตัวสูงนะคะ รักสงบรักสันโดษนะคะ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขาก็ได้ด้วยนะ อาจจะไปหาสถานที่เงียบๆนะคะ สถานที่คาเฟ่นะคะ นั่งชิลๆคนเดียวนะคะ เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ อันนี้ก็จะส่งผลดีให้นะคะการงานวันนี้นะคะ อาจจะมีบ้างความหงุดหงิดนะคะ เรียกว่าเกิดจากสภาวะอารมณ์ของตัวคุณนะ รู้สึกว่าไม่อยากจะทำงานเป็นทีมนะ วันนี้ชาววันเสาร์คุณอยากจะทำงานของคุณคนเดียวนะคะ เรียกว่าไม่อยากจะให้ใครเข้ามายุ่ง แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะยุ่งกับใครนะคะ แต่หน้าที่การงานบางครั้งต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียกว่าการงานมันจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะ The Sun นะคะ พยายามมองโลกในด้านดี พยายามสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ สร้างพลังบวกพลังงานที่ดีนะคะ เรียกว่ายิ้มให้กับตัวเองตั้งแต่เช้านะคะ แล้ววันนั้นของคุณจะเป็นวันที่ดีทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากเด็กนะคะ ตัวเลขจากกุมาร ตัวเลขจากความฝัน แต่ก็บวก1ลบ1ให้ดีด้วยนะ มันมักจะเฉียดไปเฉียดมา หรือบางคนนะคะ การเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่ ปรับเปลี่ยนบ้านใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เหมือนจะดีนะ แต่มันมีความงอนกันอยู่นะคะ ไพ่เดอะสตาร์กับ4ถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักบางครั้งมันเหงา มันเงียบ มันเหงานะคะ มันรู้สึกว่าเหมือนกับรักเราไม่เท่าเดิม รักเราน้อยลงไป หรือว่าบางคนเนี่ยแฟนคุณเขาอาจจะกำลังงอนคุณอยู่ก็ได้นะ ด้วยตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ง้อกันบ้างนะคะ แล้วก็ชวนกันพากันนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศมันอาจจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้น หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะช่างเลือกนะ เรียกว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นั่นเองนะคะ 4ถ้วยเนี่ยไอ้ที่มาจีบฉันก็ไม่ได้ชอบนะ ไอ้ที่ฉันชอบก็ไม่มาจีบสักทีนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ปวดท้องนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ โรคกระเพาะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของคุณผู้หญิงเนาะ จะเป็นปัญหาในเรื่องของคำว่าปวดประจำเดือนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายก็ได้นะ เป็นตะคริว เป็นเหน็บชานะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ไพ่2ถ้วยนะ 2ถ้วยเนี่ยคุณได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ 2ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุข โฟกัสไปในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขจะดีกว่านะ เลือกในสิ่งที่มีอยู่เห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ แล้วสิ่งต่างๆเนาะที่มันรู้สึกว่าหงุดหงิดอึดอัดมันก็จะผ่านไปนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข4มีเลข7และเลข2นะคะ ชาววันเสาร์วันนี้ หมอฟ้าแนะนำให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะคะ เรียกว่าเดอะซันนี่เป็นองค์พระพิฆเนศนะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ